สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะมาตามต่อแนวทางตัวเลข สามสำนักครับพี่น้องเนาะสามสำนักเด็ดครับผม ก็จะมีปู่ห้าเจ็ดแปดครับพี่น้องปู่ห้าเจ็ดแปด พี่ประกายแล้วก็คนภูเขาครับผมครับ สำหรับแนวทางตัวเลขงวดที่ผ่านมาครับผมครับปู่ห้าเจ็ดแปดก็เข้าที่ ตัววิ่งครับพี่น้องเนาะเลขออกหนึ่งแปดหกสี่หนึ่งครับผมส่วนพี่ประกายเลขวิ่งของเพิ่นวิ่งบนแต่ว่าลงล่างดูครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็วิ่งบนสี่ครับผม ครับ แล้วก็เลขของคนภูเขา เพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งครับผมเข้าที่หนึ่ง ก็ลงล่างคือกันครับพี่น้องครับ มาพิจารณางวดวังหันแล้วก็เลย จะนำมาเสนอเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก็คือ เลขเด่นของสามสำนักเพิ่น จะ จับ คู่กันบ่ครับพี่น้องเนาะคือยังงวดวังหันบ่ครับผม จับคู่กันลงล่างก็คือ อ่าคนภูเขาได้หนึ่งครับผมพี่ประกายสี่ครับพี่น้อง ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนา สามสำนักครับผมงวดวันที่แปดธันวาคมหกสิบหก นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ห้าเจ็ดแปดและก็ขอบคุณ ขอบพระคุณพี่ประกายและก็คนภูเขาเด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลข ลาวพัฒนาสามสำนัก กันเลยครับ ผมปู่ห้าเจ็ดแปดว่างหันเพิ่นได้แปดครับพี่น้องเนาะขึ้นบนครับผมครับขึ้นบน ครับ งวดนี้ครับผม วิ่งลูดบนล่างสองกับสามครับพี่น้องปู่ห้าเจ็ดแปดครับ วิ่งลูดบนล่างสองกับสาม ครับแล้วก็ สองตัวบนล่าง สองแปดสองเก้า สามแปดสามเก้า สามสอง แล้วก็สองสามครับพี่น้องครับ กันเบิ้ลสองสองสามสามศูนย์ศูนย์และหกหกครับ เอาพี่น้องมี ของเก่าเปรียบเทียบน้ำครับพี่น้องเนาะของเก่าเปรียบเทียบ ส่วน ลำดับต่อมาครับผม สำนักต่อมาพี่ประกายครับผม เข้าที่สี่ครับพี่น้องเนาะ กับหลักลอยครับผมหนึ่ง งวดนี้ได้เก้ากับสี่ครับผมเก้ากับสี่ ตัวเด่นบนประกบห้ากับหกครับผมเน้นเก้าด้วยครับพี่น้อง จับคู่ห้าเก้า หกเก้า สี่สี่และเก้าเก้าครับผม สามตัวบนศูนย์ห้าเก้า ศูนย์หกเก้าครับ หลักร้อยศูนย์กับหนึ่งครับสิบล่าง สองกับเก้า จับคู่ล่าง สองศูนย์ สองหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเน้นเก้าศูนย์ครับผม เลขพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ เก้ากับสี่ครับผม เอา สองตัวนี้จะประกบกันกับคนภูเขาวะครับผม นี่ครับพี่น้อง คนภูเขาหนึ่งพี่ประกายสี่ครับผมถ้าว่าอันนับรวมมาเป็นบนรางครับพี่น้องเนาะครับผม ถ้าประกบคู่กันกับไปได้ทั้งบนทั้งล่างได้ครับพี่น้อง หาว่าเบิ้งงวดนี้กันครับผม คนภูเขาเป็นใดตัวใด แปดกับเก้าครับผม ชน ชนเก้าครับพี่น้องเนาะแปดกับเก้าชนเก้า ชนเก้าพี่ประกาย เลขติดบนล่างเก้าศูนย์หนึ่งนี่ก็เดินดีเด้อครับพี่น้องเลขติดบนล่างคนภูเขา ครับ นี่ครับผม แปดกับเก้าตั้งแต่ตามมาในเลขเด่นผลบ่ทันได้หลุดเด้อครับพี่น้องลองมาเทียบเด่นเทียบชนใช้กันครับผม พี่ประกายได้เก้ากับสี่คนภูเขาได้แปดกับเก้าครับ เนี่ยครับ เก้าแปดแปดสี่ ครับ แล้วก็เก้าสี่ครับพี่น้องเนาะครับ เทียบเด่นสองสำนักครับผม พี่ประกายและ คนภูเขา เขาก็ล่มแห้งอีหลีครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อครับผมแคปหน้าจอไว้ ครับ พี่ประกายและคนภูเขาครับเจ็ดแปดอีกสำนักหนึ่งครับ พิจารณาเบิงเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผม ครับ นี่ครับพี่น้องครับผมครับเลขลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดพี่ประกายและคนภูเขาครับพี่น้องเนาะสามสำนักมัดรวมกันให้พี่น้องซี่ได้เห็นในคลิปเดียวกันเด้อครับผมครับมักกระจัดคัดกระพานครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับนำเสนอก็ให้พี่น้องซี่พิจารณาเบิ่งเอาครับก็ดีใจครับพี่น้องซี่ครับผมที่ได้โชคได้ลาภกับ แนวทางที่นำเชียร์พารวยนำเสนอเด้อครับผมครับก็ถือว่า เดินดีครับพี่น้องเนาะแต่ละสำนักที่ได้นำเสนอมา บางสำนักเพิ่นกับเขาตะเด่นครับผมบางสำนักเพิ่นก็จับคู่เขานำครับแตกต่างกันไปครับผม ครับมีอ่าให้พี่ พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาเบิ่งครับผม ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ นำเชียร์พารวยเด้อครับผม เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสรุปกันอีกครั้งหนึ่งเลขปู่ห้าเจ็ดแปดลาวพัฒนา เลขพี่ประกายครับผมแล้วก็เลขของคนภูเขาครับพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดปล่อยต่องวดคือเก่าครับผม วิ่งลูดบนล่างสองกับสามครับผม สองตัวบนล่างสองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า สามสองและสองสาม กันเบิ้ลสองสอง สามสาม ศูนย์ศูนย์ หกหกครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง ครับ ต่อมาก็เลขพี่ประกายครับผม ครับ ต่อมาเลขพี่ประกายครับพี่น้องเนาะวิ่งบนเก้ากับสี่เด่นบนห้ากับหกครับผมสองตัวบนห้าเก้าหกเก้าสี่สี่เก้าเก้าครับผม เน้นเก้าครับพี่น้อง ครับเน้นห้าเก้าและหกเก้า สามตัวบนศูนย์ห้าเก้าศูนย์หกเก้า หลักร้อยศูนย์กับหนึ่งเน้นศูนย์ สิบล่างสองกับเก้า จับคู่ล่างสองศูนย์สองหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งครับ เน้นเก้าศูนย์ ครับ ปิดท้ายด้วยคนภูเขาด้วยครับพี่น้องเลขของคนภูเขา ครับ เด่นบนล่างแปดกับเก้าครับเลขติด บนล่าง เก้าศูนย์หนึ่งครับผมนี่แหละครับพี่น้อง ยังไม่หลุดจากเทียเด้อครับผมเลขวิ่งเลขเด่นของเพิ่นนี่ ครับ พิจารณาเบิงเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน ลาวพัฒนาครับผม ถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันตลอดไปเด้อครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม แนวทางลาวพัฒนาที่จะ นำมาเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นลำดับต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ